สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์อยู่กันที่คลังเก็บรถบนดาดฟ้ากันนี้เองนะครับคลิปวันนี้นะครับบอกเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจกระบะอยู่นะครับ ต้องติดตามชมกันเลยเพราะว่า Mazda BT-50 ของเรานะครับมีโปรโมชั่นดีแล้วก็แรงมากเลยนะครับถือว่าเป็นรถในรุ่นช่วงนี้นะครับที่ขายดีที่สุดกันเลยนะครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นเด็ดอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับก่อนที่จะติดตามชมรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง APP SKYACTIV ด้วยแล้วก็ฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com หรือสนใจรถยนต์ Mazda ติดต่อผมนะครับที่ 0813727087 แอดไลน์ที่เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะครับผม รถที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นรถ BT 50 นะครับรุ่น 1.9 DBL แล้วก็เป็นรุ่น S นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผมโปรโมชั่นทีเด็ดนะครับสำหรับลูกค้านะครับช่วงนี้ที่ซื้อนะครับบอกเลยว่าคุ้มเลยนะครับลูกค้าได้ประกันภัยชั้น 1 ฟรี เต็มๆเลยนะครับ1ปีนะครับแล้วก็ที่คุ้มกว่านั้นนะครับลูกค้านะครับสามารถรับ gift voucher ฟรีคืนเงินไปเลยนะครับ 15,000 บาทนะครับเป็นเช็คเงินสดรับไปเลยนะครับเช็ควันที่รับรถไปเลยบอกเลยว่าคุ้มทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียด detail ของรถนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรา นั่งอยู่บนกระบะนะครับ BT 50 กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องรีวิวของรถกระบะ BT 50 ผมเคยรีวิวรายละเอียดตัวเจ้า BT 50 DBL 1.9S ไปแล้วในโชว์รูมนะครับสามารถย้อนเข้าไปชมได้แต่ว่าคลิปนี้ผมอยากจะ มารีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่ากระบะของ Mazda เราถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับ ในช่วงหลังจากปีใหม่ แล้วก็เริ่มต้นปี 2023 นี้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจรถกระบะนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว BT 50 นะครับที่ผมนั่งอยู่เป็นตัวสี Ignore Silver นะครับหรือว่าเป็นสีเงินนะครับ บอกเลยว่าสีนี้สวยแล้วก็หายาก คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะมาได้เมื่อ 2 วันที่แล้วเองนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตโชว์รูมนะครับ ขับขึ้นมาถ่ายรีวิวเพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะครับผม BT 50 นะครับ 1.9 DBL นะครับ High Ranger นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 729,000 บาท เครื่องยนต์ของเขานะครับมากับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรนะครับ ดีเซล 4 สูบ 16 วาล์ว VGS Turbo Intercooler มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร มาพร้อมกับล้ออลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้ว ไฟหน้าปรับเปิดสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบแสงสว่างนะครับมากับระบบ DRL พร้อมกับระบบ LED Signature บันไดข้างนะครับ มีเป็นบันไดข้างสีเงินมานะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ กระจกข้างปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ซ้ายขวานะครับผม ส่วนทางด้านเบาะนั่งนะครับ ฝั่งคนนั่งคนขับนะครับ ปรับได้ 6 ทิศทาง ฝั่งผู้โดยสารนั่งข้างหน้านะครับ ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ระบบ TFT นะครับ ขนาดอยู่ที่ 4.2 นิ้ว มาพร้อมกับระบบกุญแจ Keyless Go นะครับ ลูกค้าเข้ามาในรถนะครับที่จะมาขับรถอยู่สตาร์ทเครื่องโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เสียบเอากุญแจเก็บไว้ที่ตัวของกระเป๋าได้เลยนะครับ แล้วก็กด Push Start สามารถขับรถไปได้เลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับ ให้ความสุขสบายในการถอยจอดนะครับผม แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับแล้วก็จะมีตัวระบบประหยัดน้ำมัน iStop ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยที่น่าสนใจของเจ้ารุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ ABSM นะครับผมเป็นระบบเตือนเมื่อรถจอดอยู่ในมุมอับสายตานะครับ แล้วก็หรือในขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนทั้งในกระจกซ้ายและกระจกขวานะครับ จะเป็นแจ้งเตือนแล้วก็เป็นรูปภาพด้วยนะครับผม แล้วก็ระบบความปลอดภัยของ RCTA ระบบเตือนเมื่อรถจอดอยู่ในมุมอับสายตานะครับ ขณะถอยหลัง เมื่อลูกค้าจอดเข้าซองอยู่นะครับ แล้วจะถอยหลังนะครับ มีรถทางตรงตัดเข้ามานะครับ ระบบตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นด้วย ระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นระบบ HLA นะครับ เป็นระบบช่วยการออกตัวขณะรถอยู่ในทางลาดชัน ระบบ HDC นะครับ เป็นระบบช่วยควบคุมความเร็วนะครับ ขณะลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบ DSC ระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ แล้วก็ TCS นะครับ เป็นระบบ Traction Control ครับ ช่วยป้องกันรถล้อหมุน แล้วก็ควบคุมรถในการลื่นไถลนะครับผม นี่คือสเปคคร่าวๆของเจ้า Mazda BT 50 นะครับ DBL 1.9S นะครับ High Ranger ในราคาตัวราคา 729,000 บาท เดี๋ยวเราจะไปชมรีวิวรอบๆรถกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สเปคที่ผมพูดคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นสเปคของเจ้า Mazda BT-50 นะครับ 1.9S นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวโดยรอบๆนะครับของเจ้า Mazda BT-50 ตัวนี้เรามาในสี Silver นะครับ Ignore Silver เนี่ยสวยงามมากอย่างที่บอกนะครับเพิ่งลงมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดู สีนี้เป็นสีที่หายากเลย แล้วก็มาน้อยด้วยลูกค้าที่สนใจรีบมาจับจองกันเลยนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับตัวกระจังหน้าของ BT-50 นะครับก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับคล้ายๆกับเจ้าพวก Mazda CX-5 CX-8 เลยนะครับผมเป็น gen เดียวกันมากับตัว Kodo Design นะครับพร้อมกับ Signature Wing แบบโครเมียมเลยนะครับผมระบบไฟนะครับเป็น LED นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับผมมาดูกันด้านข้างเลย ด้านข้างก็จะเป็นตัวล้ออลลอย 18 นิ้วนะครับผมมาเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าที่อยากได้นะครับสนใจตัวนี้นะครับ เราเป็นกระบะ 4 ประตูด้วยนะครับ สามารถขนของได้ด้วย แล้วก็สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของเจ้า Mazda BT 50 1.9S นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับเป็นมาในระบบของเกียร์ธรรมดา ตอนนี้กุญแจอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ลูกค้านะครับที่ต้องการสตาร์ทรถนะครับ ปกติกระบะรุ่นทั่วไปหรือรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ ก็ต้องเอากุญแจมาเสียบแล้วก็กดไขสตาร์ทใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้า Mazda BT 50 ตัวนี้เราแค่กดปุ่ม Push Start นะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วกด Push Start นะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ หน้าจอนะครับก็จะมาในรูปแบบของตัวดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นอนาล็อกนะครับอยู่ที่ซ้ายขวานะครับ ก็ยังเป็นในโหมดแบบขับแบบสปอร์ตนะครับผสมกับความแบบคลาสสิกด้วยนะครับผมในเจ้ามาด้านี้พวงมาลัยก็มาในแบบ 3 ก้านสปอร์ตนะครับก็จะมีตัวระบบ Cruise Control อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ระบบ Infotainment นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์ ก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับผมตัวหน้าจอของทาง BT50 ตัวนี้นะครับก็เป็นระบบมีต่อตัวบลูทูธได้นะครับ ฟังวิทยุนะครับ แล้วก็มีระบบตัวเชื่อมต่อของ USB นะครับ สามารถฟังเพลงได้เลยนะครับ ตัวแอร์นะครับผมก็จะเป็นแอร์1โซนนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับความเย็นความร้อนอุณหภูมิก็อยู่ด้านขวามือนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์นะครับ อัตโนมัติ 6 speed อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวโหมดของระบบHLA นะครับ แล้วก็ตัว HDC นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบของการช่วยควบคุมนะครับความเร็วในทางลาดชันนะครับ ตัวกระบะเจ้าตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดปิดการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าด้านในของเจ้ากระบะตัว BT50 นะครับ 1.9S นะครับ ตัวนี้นะครับภายในก็จะบุนุ่มนะครับ ถ้าจับไปแล้วนะครับก็ไม่ใช่เป็นแบบว่า ทำจากพลาสติกอะไรเลยนะครับผมมาทำด้วยจากหนังนะครับผมบอกเลยว่าก็มีความเรียบหรูด้วยนะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับให้กับลูกค้าที่อยู่ฝั่งด้านหน้านะครับอยู่ด้านนี้เลยนี่นะครับสามารถกดเปิดได้เลยแล้วก็มีเกะด้านหน้าอีกหนึ่งเกะนะครับอยู่นี่เลย ข้างในของเจ้า BT ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น S นะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับลูกค้าที่ซื้อไปไม่ได้ซีเรียสอะไรถือว่าเอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ขนของด้วยแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยนะครับเป็นเบาะผ้าตัวนี้ก็ ไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับมีช่องเก็บแว่นอยู่ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ ส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่กดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อนะครับว่า มีความกว้างความแคบอะไรยังไงบ้างนะครับ Headroom Legroom เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันครับ โอเคนี่ครับผมเปิดประตูมานะครับเพื่อจะเข้าไปทดสอบการนั่งด้านหลังของเจ้า BT 50 คันนี้ให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็เป็น4ประตูลูกค้าที่เป็น ผู้สูงอายุนิดนึงนะครับหรือเป็นเด็กนะครับสามารถจับนะครับจะมีด้ามจับตรงนี้อันเบลเลอร์เลยลูกค้าสามารถก้าวแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับเข้ามาได้อย่างสบายเลยนะครับบางคนกังวลนะครับในเรื่องการนั่งขึ้นของขึ้นลงของรถกระบะอาจจะสูงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวนี้มาพร้อมกับบันไดข้างด้วยนะครับแล้วก็มีที่จับนะครับซ้ายขวาให้เลยนะครับด้ามใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดประตูนะครับแล้วก็ลองนั่งดูนะครับตัวนี้มีด้ามที่จับนะครับให้4ด้านเลยนะครับทั้งคนขับคนนั่งหน้าและผู้โดยสารด้านหลังนะครับสามารถมี ด้ามจับเอาไว้ตรงนี้เวลาขึ้นรถขึ้นหรือจะลงนะครับผมก็สามารถมีตัวช่วยได้ทั้ง2ด้านเลยถือว่าสบายเลย อีกอย่างหนึ่งที่มีความคุ้มค่ามากนะครับสำหรับเจ้า BT 50 4ประตูคันนี้นะครับด้านหลังเรามีแอร์ด้วยนะครับสามารถแยกได้ซ้ายขวาเลยนะครับปรับระดับได้ด้วยแล้วก็มี power outlet เป็น USB-A 1 จุดนะครับลูกค้าสามารถ ใช้ได้แล้วก็เสียบ ต่อชาร์จโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เวลาเดินทางไกลๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดกันเลยก็สามารถแชร์ที่ชาร์จโทรศัพท์กันได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความ ปลอดภัยก็จะเป็นมีสายรัด belt ให้3ที่นั่งเลยนะครับผมที่นั่งตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวานะครับผมมาครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยนะครับให้กับท่านผู้โดยสารนะครับเรื่องการนั่งนะครับด้านหลังบอกเลยว่า headroom ก็เหลือนี่เลยครับ2กำปั้นได้ผมสูง 175 บอกเลยว่าสบายมากนะครับผม legroom นี่เหลือๆนั่งแล้วแบบว่า โอเคเลยอะ พนักพิงองศาปรับอยู่ในระดับที่ก็ไม่ชันจนเกินไปนะครับก็องศาที่เอียงอยู่ข้างหลังก็ถือว่า เหมาะสมกับสรีระของผู้โดยสารได้อยู่นะครับผมก็ทางไกลก็ถือว่าสบายแล้วก็เอาอยู่เลยครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังเจ้ากระบะ BT-50 คันนี้นะครับ บอกเลยว่านี่เรามีกาบด้านหลังนะครับ ใช้สำหรับเหยียบขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ จะขนของหรืออะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเหยียบขึ้นไปหลังกระบะตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับที่เปิดนะครับ นี่เรายังมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมกล้องมองหลังนี่เราอยู่ตรงนี้เลย ลูกค้าเปิดมานะครับ ความจุของตัวกระบะนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าก็ถือว่ามีความจุมากนะครับสำหรับ 4 ประตูคันนี้นะครับ ลูกค้าเอาไว้ขนของด้วยนะครับ แล้วก็ขับไปต่างจังหวัดนะครับ ขน ผู้โดยสารที่ติดตามไปนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปติดตัว liner ได้นะครับ หรือจะติด roll bar นะครับ เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อผมและสอบถามได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเจ้ากระบะ BT ตอนนี้นะครับ โปรแรงจริงๆ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมหรือลูกค้านะครับ ที่มาซื้อนะครับในช่วงนี้นะครับ โปรแรงมากๆ ในช่วงต้นปี 2023 นี้ รับไปเลยนะครับ ประกันชั้น 1 ฟรีนะครับ 1 ปีนะครับ แล้วก็ รับ gift voucher คืนนะครับ 15,000 บาทนะครับ เป็นเช็คเงินสดให้กับลูกค้าวันรับรถเลย บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ลูกค้าสามารถเอางบตัวนี้นะครับ ไปแต่งชุดแต่งเพิ่มเติมด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลย อย่าลืมนะครับ ลูกค้าสนใจ Mazda นะครับ ติดต่อผมมานะครับ Sale App นะครับ แอป SKYACTIV นะครับ ที่ศูนย์รถยนต์ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ โทรหาผมนะครับ หรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ที่ 0813727087 7087 นะครับผม หรือว่าเว็บไซต์นะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเจ้า Mazda BT-50 เป็นเพียงเท่านี้ ขอให้ Mazda BT-50 เป็นหนึ่งในตัวเลือกของท่านผู้ชมที่กำลังมองหากระบะกันอยู่ในปี 2023 นี้นะครับ คุ้มจริง ๆ นะครับ วันนี้ APP SKYACTIV ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ